กราบสวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Joy วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมนอนสู้ผีหรือเกม Haunted Dorm นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำ challenge หรือ quest นะฮะ ของคุณผู้ชมที่คอมเมนต์มานะฮะคุณผู้ชม ซึ่งพี่ก็คัดเลือกมาอย่างดีนะฮะ เป็นคอมเมนต์ของน้อง Sun Over นะฮะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ น้องคนนี้คอมเมนต์มาว่าห้ามอัพเตียงเวลหนึ่งอันนี้หมายความว่าห้ามอัพเตียงเวลหนึ่งใช่ไหม ห้ามสร้างปืน ห้ามสร้างตู้เกมทำได้ไหม โอเคนะฮะคุณผู้ชม ที่คอมเมนต์มาคือจะไม่ให้พี่เล่นเลยใช่ไหม <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ลองเอาไปทำดูนะฮะคุณผู้ชม จะสู้ผีได้จริงหรือไม่เราไปดูกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่รายการ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ให้พี่คนละ1ไลค์นะฮะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกัน
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ในห้องของเพื่อนนะฮะคุณผู้ชม และพี่จะให้เพื่อนของเราเนี่ยเป็นคนสร้างป้อมปืนนะฮะ แล้วก็สร้างตู้เกมนะครับ <laughs> พี่ไม่ใช่คนสร้างนะ แล้วก็เตียงวิวหนึ่งพี่ก็ไม่ได้เป็นคนอัพนะครับ แต่พี่จะอัพเตียงวิว2วิว3วิว4นะฮะ เพราะว่าใน quest เนี่ยไม่ได้เขียนไว้นะครับว่า ห้ามไปอัพของต่อจากเพื่อนของเรานะครับคุณผู้ชมนี่ โอเค เราก็รอบอทของเรานะครับ ซื้อของนะครับ
Okay.
君の虜になってしまえばきっと。
Nope.
A few moments later.
นี่คุณผู้ชมตอนนี้เพื่อนของเราก็สร้างป้อมปืนเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ซึ่งอันนี้จะไม่ใช่พี่สร้างนะ <laughs> ซื้อปืน2อันแล้วคุณผู้ชม ซึ่งผีก็ วิวขึ้นอย่างไวฮะ ตอนนี้เลเวล4อุ้ยคุณผู้ชม ซื้อตู้เกมแล้ว แต่ว่าบอทของเราก็ตายไปคนหนึ่งนะคุณผู้ชม
อืม อร่อย
โห
Bye, have a great time.
เฮ้ย เหมือนผีจะเกาประตูเราไม่เข้าอีกด้วยนะฮะคุณผู้ชม ตอนนี้บอทของเราก็สร้างตู้เกม2อันเอ้ยมันตีเข้าแล้วคุณผู้ชม
Nope.
โหตีอย่างแรงคุณผู้ชม2ทีประตูเกือบแตกอ่ะ <laughs> กลืนปุยมุ้ย เดี๋ยวเราก็รอบอทของเรานะครับสร้างให้แบบพอสมควรพี่ก็จะขึ้นนอนนะฮะคุณผู้ชมเฮ้ยซื้ออย่างเยอะอะครับ <laughs> เยี่ยมไปเลย ซึ่งบอกได้เลยว่าพี่ไม่ได้ทำผิดสักข้อเลยนะฮะคุณผู้ชม <laughs> โอเคผีก็มาเกาประตูเราครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็หนีไปเลย <laughs> โอเค ถึงเวลานอนแล้วมั้งคุณผู้ชมพี่ว่าน่าจะพอสมควรแล้วนะ <laughs> โอเคพี่จะนอนแล้วนะคุณผู้ชม3 2 1เรียบร้อย <laughs> ตอนนี้ก็จะติดปั๊บนิดนึงนะฮะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะคุณผู้ชมโอเค เดี๋ยวผมก็จะอัพ ตู้เกมหลากันนะฮะคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ยมีคนตายว่ะ มีของหลุดฮะคุณผู้ชมว้าวเยี่ยม เยี่ยมไปเลย เยี่ยมโอ้โหสุดยอด มีเงินอย่างเยอะครับตอนนี้ โอเคผมก็อัพตู้เกมแล้วกันนะฮะผมไม่ได้สร้างนะผมอัพฮะ <laughs> โอเคเยี่ยมไปเลยคุณผู้ชมผมจะสามารถซื้อแร่ได้แล้วว้าว ตอนนี้เงินก็จะขึ้น จะเริ่มขึ้นไวแล้วนะคุณผู้ชมเอ้าผีก็ใกล้ตายแล้วนะคุณผู้ชม ซึ่งแสดงว่าบอทของเราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยประตูก็แข็งทุกคนเลยนะ นี่อัพไปฮะ เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยทุกคน โอเคซื้อแร่ฮะทุกคนซื้อแร่ฮะ มีเงินแล้วจังหวะนี้คุณผู้ชม <laughs> เฮ้ เฮ้เฮ้คลิปนี้คือง่ายๆอะครับ ดูเหมือนยากแต่ว่ามันง่ายนะคุณผู้ชม <laughs> โอเค โอเค เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย โอเคเดี๋ยวผมจะอัพประตูนะฮะคุณผู้ชม 2,000 กว่า โอเค แล้วตอนนี้ผมจะอัพปืนแรงๆสักตัวนะคุณผู้ชม อ่ะแร่ฮะซื้อแร่ฮะ จะได้มีเงินเยอะๆนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ซื้อของเต็มห้องเลยอะครับคุณผู้ชม แล้วผีมีไหนแล้ววะ ผีมีไหนแล้ววะ <laughs> เฮ้ยอัพประตูได้ฮะผมก็จะอัพประตูนะฮะอัพเตียงนะครับนี่ โอเค นี่นะ ปืนนะฮะได้ปืนแรงๆแล้วคุณผู้ชม โอเคผีก็เดินผ่านหน้าห้องเราไปนะฮะไม่ได้สนใจเรานะครับ โอเค <laughs> โอเคอัพพี่แดงมาอันนึงนะฮะคุณผู้ชม ต่อให้นะครับอัพปืนแค่อันเดียวก็สู้ผีได้อะครับ <laughs> ยิงมันยิงมันพี่แดง ตายตายอุ้ยเกือบคุณผู้ชม เลือดแทบจะไม่เหลือแต่มันยังไม่ตายนะ โอ้โห จะอึดอะไรขนาดนั้น โอเคเราอัพพี่แดงได้แล้วคุณผู้ชมนี่แน่อัพเข้าไป นี่พี่แดงยิงมันยิงมันพี่แดงฆ่ามัน ฆ่ามันอีกนิดนึง เรียบร้อยคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้เป็น MVP นะครับ ครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ทำสำเร็จนะฮะคุณผู้ชม ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าใครมีคลิปอะไรให้พี่ทำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับโอเคไว้เจอกัน EP หน้าบ๊ายบายครับ